คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาวันนี้เราก็มีอยู่ห้าร้อย point นะครับผมกับเกมตีตุ่นนะเพราะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคขอเริ่มที่ห้าแล้วกันนะครับผมในวันนี้มีห้าร้อย point นะ ไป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  โอเคร้อยนึงอุ้ยร้อยห้าสิบโอเคมาอยู่มาอยู่ ไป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 นี่ขนาดยังไม่ได้ตีพวกแบบอัศวินหรือราชาอะไรนะก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะครับ มา ต้องลองดูเหมือนกันนะว่าตัวอัศวินกับราชาจะมาหรือเปล่านะครับอุ้ยโอ้โหมีคนตีสิบเลยว่ะ โอเคไม่เป็นไรตีตัวอื่นก่อนละกันทั้งนั้น เอ้าทำไมอยู่มันเริ่มไม่เข้าวะ เอ้ยไม่ได้คิดไปเองด้วยนะเอาจริงๆ โอ้ยหมีแข็งมาโอเค ดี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 ตอนนี้ที่เก้าร้อย point เนาะ ไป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 ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ผมว่ายังได้อีกอ่ะเอาจริงน่าจะพอหาอีกได้อีกนะ โอเคร้อยหนึ่ง โอ้โหไม่ได้เฮ้ยอะไรวะ โอเคถึงห้า
Gentlemen.
อือหือ โอ้โหจิ้งจอกก็ไม่เข้านะผมตอนนี้เหลือแค่หกร้อยเอง โอ้ยโอเคร้อยหนึ่ง มาได้อยู่ไว้ได้อยู่เว้ย อืม ไงดีวะตอนนี้เหมือนเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับเหลืออยู่ห้าร้อยพอยเอง กลับมาเท่าทุนแล้วนะครับตอนแรกได้กำไรเนาะอุ้ยโอเคจิ้งจอกมา ไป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  โอ้ยเชี่ยไม่เข้าอีกแล้ว โอเคเพิ่มสิบเลยแล้วกันนะ มาไว้มาไว้มาไว้ โอ้ยเวนลดลงเรื่อยๆเลยกูสาบวกมาแล้วว่า อะไรวะอยู่เกมก็ดึงนะครับผมไม่เข้าเฉยเลยนะอุ้ยโอเคกลับมาที่เจ็ดร้อยได้เว้ย อืมแต่ไม่น่ามีแล้วมั้งทุกคนโอเคผมว่า อ่ะถ้ามันดูต่ำจะต่ำกว่าห้าร้อยอีกรอบเนี่ยอีกสักรอบนะครับผมผมพอเลยนะแต่ผมขอแค่พันเดียวพอวันนี้ เพราะนั้นผมขาดอีกแค่นิดเดียวครับ มาแต่ถ้าต่ำกว่าห้าร้อยนี่พอเลยนะเบรกเลยนะ นี่ไงไม่เข้าเลยทีนี้กู โอเคก็ผมต้องจบคลิปเท่านี้ว่าโอเคก็ช่างมันครับผมไม่เป็นไรก็ดีกว่าหมดตัวแล้วกันนะครับผมคลิปนี้นะครับอย่างน้อยเราก็ยังเบรกไว้ทันเนาะแต่เสียดายนะครับผมเมื่อกี้ผมได้มาสี่ร้อยแล้วนะก็จริงแล้วก็น่าจะพออ่ะ เออแต่ผมตัดสินใจที่จะเล่นต่อเองนะผมก็อยากได้พันหนึ่งนะแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า ละกันนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้คงต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าละกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงนะทุกคนในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย